กลาบสวัสดีครับพี่พี่เพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมส่อแสแบ่งแห่งคนรักเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทกองพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเราเนี่แหละครับท่านสําหรับเหรียญสุบาทเหรียญนี้นะครับท่านราคาดีนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ยแต่เสียอย่างเดียวเหรียญนี้ยังไม่ได้ทําการล้างทองคะอาดเลยนะครับเห็นไรดำปีจะเจนนะครับท่าน เรามาดูลักษณะของนี่ครับเป็นเล็บแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่สวยงามมากนะครับเรามาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับนี่ขอบเฟืองเดือนนี้ครับอือดูครับคมชัดเจ๋วทีเดียวครับท่านรอยบุบรอยบีก็มีแต่น้อยมากเลยนะครับใครๆก็หาว่าผมดับเสียงไม่ได้เสียงนะครับปกติธรรมดาเสียงผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับนี่สวยงามมากนะครับนี่ครับมาดูด้านหลังครับนี่ครับด้านหลังครับประเทศไทยครับ อักซอนเบลสามตัวที่กันยูตัวที่สี่ห่างออกมาดีหนึ่งนะครับพอ่อสฟันห้าร้อยสามสิบเก้ากับถัดโอ้โหสองห้าสามเก้านี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบันดับที่หายากนะครับท่านแต่ผิดิดน้อยหายากมากเลยนะครับสำหรับปีสองห้าสามเก้าเนี่ยจำนวนกับบีคอมพิวต์กับเยอะแยะอะไรมใกม่ยนะครับท่านยอมรับเลยว่าหายากมากครับตัวนี้หาแทบแต่หาไม่เจอเลยนะครับในรัฐผ้มืเงินเนี่ยโอ้ยผมหาข้อมูลอยู่ครับไม่รู้ไปไหนเนี่ยนี่ครับ 4259น้านะครับจนตุกางคือพระปางวัดดูลูน้ว่าตามลมอัน,นี้คือแม่นั้นโชาประยัและล่างสุดคือ10บาทไทยแล้วก็10บาทอาหริบน,นะครับสําหรับปีพศอ2539อนี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก8.5กรัมนะครับท่านจํานวนการผลิตนะครับอยู่ที่17ล้าน860,000เหรียญนะครับ6,000เหรียญนะครับท่านพูดผิดครับ17ล้าน86,000เหรียญน,นะครับท่าน หในหลัอยู่ที่นั้นก็ให้อยู่ที่เหรียญละ250บาทครับท่าน250บาทนะครับท่านมองคู่มือไม่ชัดครับ250บาทนะครับนี่ยสำหรับปีสามเก้าเนี่ยยูนีีนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านมาใช้นะครับตัวที่เหรียญละ50-60บาทเลยนะครับ